อันนี้เป็นหมายจับ ศาลนะ ข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ กระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตน โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม และเป็นการกระทำ แก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบสาม ปี เข้าใจข้อหาและสิทธิ์ที่แจ้งนะ ไม่นานหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ไม่กี่เดือน
หรอ
และส่วนหนึ่งที่ผมเสพทุกครั้ง มันจะมีผมชอบไปดูหนังโป๊แล้วก็ไปทำตามหนังหนังโป๊ที่ผมดู จนเกิดอารมณ์แล้วก็ไปทำกับน้องทำกับลูกเลี้ยง จนเป็นนิสัยครับก็เลยแบบน้องที่ผมก็ทำไป น้องก็มีการปัดนิดนึงแล้วก็ บางทีก็สะบัดตัวแล้วก็แกก็นิ่งไป ผมก็นึกว่าแก ไม่ไม่ไม่อะไร ผมก็เลยทำแล้วก็ทำจนเป็น นิสัยเวลาเสพยาบ้าครับ